แล้วก็อีกคันหนึ่ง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  สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมจะไปสุ่ม spin นะ หารถที่ดีที่สุดนะครับ กด spin 3 ครั้งได้คันไหนดีที่สุดมา แล้วเราจะเอาคันนั้นนะครับ ไปแข่งออนไลน์ <laughs> challenge ใหม่นะครับ เป็นคลิปแบบใหม่นะครับ คือไปสุ่ม spin มาแล้วเราก็จะเอารถคันนั้นอะที่มันดีที่สุดจาก 3 ครั้งที่เราสุ่มมานะครับ เอาไปแต่งแล้วก็ไปแข่งออนไลน์นะครับ ว่ามันได้โหมดไหนและมันเก่งถึงตัว rank ไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองสุ่ม spin กันเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับกด ESC เลยเอาละครับเราจะมาสุ่มกันนะครับ ตรง My Horizon ตรงนี้นะครับ ผมจะสุ่ม Super Spin นะครับ ตรงนี้นะ สุ่มตัวนี้นะครับ spin เทพเนี่ย3ครั้งนะครับ หารถที่ดีที่สุดมานะครับ ก็อ้าว Fairlady ครับมาแล้วครับปี 94 คันนี้ผมว่าน่าจะจบที่ A800 ได้นะ Fairlady Z ปี 94 นะครับอ่ะแปะไว้นะฮะ โอเค Add to garage ไปเลยนะครับ อีกคันนึงนะครับ มาดูคันที่ 2 กันนะฮะ ได้รถไหมโอ้โห ไม่ได้รถครับ ได้เงินล้วนฮะ
Thank you.
<laughs> ต่อไปครับ ครั้งที่ 3 ครับ จะได้รถอะไรครับ ดูสิ โอ้โห Ford Cortina อ่านผิดอ่านถูกไม่รู้นะ Ford Cortina นะฮะ โอเคนะครับ ได้มา2คัน พอแล้วนะฮะ ไม่สุ่มแล้ว อ่ะ มาดูกันนะครับ เมื่อกี้ได้รถอะไรนะ ผมก็ลืมจำไม่ได้ <laughs> ขอดูก่อนนะครับอ๋อเมื่อกี้นะครับเราได้ Fairlady Z นะครับ อ๋อ นี่ไง เวอร์ชัน S Twin Turbo นะครับ ก็ได้คันนี้มานะครับ คลัตช์เริ่มต้นมัน B 700นะ เดี๋ยวผมจะแต่งยัดให้มันเป็น A800 นะครับ อ่ะ มาดูหน้าตากันก่อนนะครับ หน้าตามันก็จะประมาณนี้ครับ รถมันจะเก่าๆสักหน่อยนึงนะฮะ แต่ว่าดีกว่าคันเมื่อกี้อยู่หรอกครับที่เราสุ่มมา <laughs> น่าจะได้นะ เออ สุ่มมาตั้ง3รอบแล้ว ได้2คันนะครับ ได้คันนี้เป็น twin turbo นะครับ เอ้ยดี ข้อดีคือเป็น twin turbo นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวดีไซน์ก่อนเลยครับ ก็คือผมอยากจะหาลายหรือหาสีให้เขานะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ อ่ะ ระหว่างหาไปเรื่อยผมเจออันนี้สวยดีนะฮะ Forza Livery ที่จริงน่าจะเป็นสีดำแล้วก็ล้อเงินนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เอางี้ละกันนะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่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 เฮ้ยไม่ใช่อ่ะ มันเป็นสีแบบสีน้ำตาลว่ะทุกคน เออ เมื่อกี้ดูไม่ชัด เห็นเป็นสีดำ เป็นน้ำตาลเงานะครับ ดำเงาน้ำตาลนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปแต่งกันเลยนะครับผม เอามาเดี๋ยวมาดูด้านแต่งกันนะครับผมก็เข้ามาเลยนะครับ ตรง Upgrade Tuning นะ ก็คือเครื่องเดิมมันอยู่ที่ประมาณ 200 กว่าม้านะครับ 200 กว่าม้าเลยนะฮะ 276 แรงม้านะครับ สิ่งที่ผมจะทำนะครับ มันอยู่ในคลาส A800 แน่นอนเลย ผมจะเปลี่ยนยางก่อนนะครับ <laughs> เพื่อความแบบนี่ฮะคลาส A800 ตัวนี้นะครับ Rally Thai Compound เข้าไปนะครับ เนี่ยเปลี่ยนตัวยาง Rally ไปเลย ยังไงเราก็จะไปเล่นแค่ A800 ก็พอนะครับ แล้วก็เปลี่ยนขนาดยางเป็นกว้างสุดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะมาดูตัวไล่เบานะ ผมจะไล่เบาให้ได้มากที่สุด อ่ะ ตรงนี้ครับ นี่เลยครับ น้ำหนักไล่เบาอยู่ที่ 1,200 นะครับ โอเค เดี๋ยวกลับมาแวะใหม่ตรงหน้านี้นะ หน้าช่วงล่างเดี๋ยวกลับมาแวะนะครับ ก็จะเป็นเครื่องนะครับ ที่ผมจะเปลี่ยนนะครับ ผมจะยกเข้าไปใหม่ 3.2 ลิตร i6 นี่ V8 2J แรงเกินครับ ไม่ไหว โอ้ว้าว อันนี้มันเครื่อง RB 26นี่นะ ทุกคน แต่นี้ V8 ได้มาเยอะว่ะ <laughs> เครื่องโกง ลองนี้ก็ได้ อันนี้น่าสนใจนะฮะ 3.5 ลิตร V8 Twin Turbo นะครับจะเข้าไป โอ้อันนี้เกินนะนี่ เกินคลาสนะนี่ 802นะครับ ใส่เข้าไปครับคำขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ไม่ต้องไปสนใจว่าเกินไม่เกินนะ ไม่สน <laughs> ใส่อย่างเดียวครับ ล้อแม็กเดี๋ยวมาเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวขอใส่อันนี้เกียร์ไม่ต้องเปลี่ยนเนาะ เพราะว่าเขาเทพอยู่แล้ว นี่103ไม่ใส่ครับ เราจะทำเป็น A800 นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันนะครับ โอเค อันนี้ได้ใส่ได้ เหมือนตัวช่วงล่างจะใส่ไม่ได้นะ ไม่ต้องใส่มันนะฮะขาด A800 ไม่ต้องแต่งมัน โอ้เครื่องแค่นี้ก็แรงเลยไม่ได้ใส่อะไรเลย <laughs> เดี๋ยวผมขอใส่ตัวของพวกนี้ก่อนนะครับ ว่ามันจะไล่น้ำหนักได้ไหม809 803ไม่ได้ฮะ สิ่งที่จะตัดได้ก็คือ โอ้โห ใส่วิงไม่สวยเลยขัดใจแม่ ขัดใจแม่มาก อู A800 พอดี กันชนหน้ากันชนหลัง อ่ะ เปลี่ยนยางหน่อยนะฮะ แหม ขัดใจขัดใจ ว่า คือล้อแม็กอันนั้นมันตันแล้วมันก็น้ำหนักเยอะอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราหาแม็กที่มันน้ำหนักเท่าๆกัน
2 hours later.
อ่ะผมเจอแม็กแล้วนะครับที่ใช้ได้นะ พอจะใช้ได้น่าจะโอเคนะครับ ก็แม็กตัวนี้นะครับ ชื่อว่า 5 ไซเจน 5ZR โคปส์เซ่เอ้ยอ่านถูกไหมวะ ไม่รู้ <laughs> อ่านยังไงก็บอกนะครับ คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะครับ อ่ะไปก็ของแต่งเรายัดได้เท่านี้นะครับ จริงๆแล้ว <laughs> ดูทันไหมดูไม่ทันผมก็ดูไม่ทันว่าผมแต่งอะไรไปบ้างนะฮะ โอเค A800 นะครับ มาดูหน้าจูนก่อนนะครับ จูนก็ลมยาง 1.9 1.9 ไปนะฮะ โอ้โห รอบจัดมาก ถอยไปอีกนะ ประมาณนี้ครับ อ่ะ โอเค ใช้ได้นะครับAnti-roll bar นะครับ สองอันนี้บนซ้ายขวานะครับ damping ไม่ต้องปรับ aero นะครับ ขวาสุดหน่อยหนึ่งนะครับ ด้านหน้านะฮะ แล้วก็เบรกไม่ต้องปรับนะครับ differential 100 100 นะครับ บน 100 กลาง 100 อันนี้ 65 เดี๋ยวลองไปขับดูด้านนอกก่อนนะครับ ก่อนที่จะกดแข่งนะครับโอ้โหโคตรแรง <laughs> โคตรแรงทุกคนมันคือเครื่องอะไรวะ <laughs> V8 3.5 ลิตร โอ้แล้วเลี้ยวดีด้วยประเด็น อ่ะ โอเค ไปครับ ออนไลน์กัน Horizon Open นะครับผม ก็ตัวนี้เป็น A800 ผมขอเล่นด่านขับง่ายเหรอ ขอเล่นด่าน Street ละกันนะครับ A800 นะฮะ ไป โอ้โคตรแรงอ่ะ มาครับตอนนี้เราเข้ามาในโหมดออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ยมีอะไรนะ GS มีพายมอมีอะไรบ้างเนี่ยมี Hyundai i30 Dodge อันนี้รถคันที่2นี่น่าจะเป็นรถเมตานะครับ Ferrari ของเราแล้วก็288 GTO อันนี้ไม่แน่ใจยังไม่เคยเจอนะฮะว่าเล่นออนไลน์เป็นยังไงไปครับไปเริ่มกันเลยครับมี4คันที่เราต้องแข่งกัน รถใครวะโอ้โหเสียงเครื่องดังจัด เอาละครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่3นะครับนี่เป็นโหมดออนไลน์นะครับที่เราจะเจอกับผู้เล่นต่างแดนนะครับไม่รู้ว่าใครบ้างนะครับ แล้วก็ไอ้ข้างหลังมันเอาวะข้างหน้าโคตรแรงอ่ะทุกคน โอ้โห รถเมตาเนาะทำใจนะฮะ <laughs> อารมณ์เล่นเกมฟีฟ่าแล้วเจอโรนัลโดครับอย่างนั้นเลย ประมาณนั้นเลยฮะ โอ้โหแหกนั่นน่ะลูกพี่แหกนั่นน่ะ เอาละครับตอนนี้เรากำลังขึ้นชิงที่2นะครับเมื่อกี้เราไปแล้วที่3ไปแล้ว เราอยู่ชิงที่2อุ้ยไอ้นี่หลุดเรียบร้อยครับผมว่าแล้วพี่ขับตะแคงอย่างนั้นพี่หลุดแน่นอน อยู่ที่สติแล้วครับเล่นออนไลน์ครับต้องมีสติตลอดเวลานะครับ แล้วรถเราก็รอบจัดซะด้วยสิทีนี้ก็ว้าวุ่นไหนข้างหน้าแน่นอนฮะ โอ้มันไปเลยวะมันไปเรื่อยเลยวะ ไปแบบไม่สนเลยวะ เดี๋ยวรอเขาเสียจังหวะชนนะครับเราขึ้นไปนี่อยู่ที่2นะครับไม่คิดว่าคันนี้มันจะแรงขนาดนี้นะ ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้ แล้วข้างหน้าไหลยาวเลย ดีไม่ดีเมตามั้งนะคันหน้านะ มาแล้วครับ อุ้ยคันข้างหลังเริ่มบี้เข้ามาแล้ว ฮุนไดหรือเปล่า หลบสิหลบสิ <laughs> ขวางอยู่ได้ รถเราแอบสไลด์หน่อยนึงนะครับเพราะว่าเราทำเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วเราใส่ตัว deceleration ไป100เลย acceleration 100ไม่ใช่ deceleration โอ้โห ข้างหน้ามันน่าชนจริงๆเลย ดีนะหลบได้ โอ้ฮุนไดว่ะ ฮุนไดเอาจัด หลบเด้อพี่ <laughs> โอ้พี่มาไงไม่รู้ คุณพี่มาช้อนเลยอ่ะพี่มาคุณพี่ก็ช้อนเลย เกือบจะแรงแล้วฮะ คนแรงกว่ารถครับ โอ้โห ดิฟไปเลยคันหน้าดิฟไปเลยแรงเฉยฮุนได <laughs> สรุปมารีวิวคันไหนวะรีวิวฮุนไดหรือรีวิวเอ้ยทำไมรถมันกระโดดงั้นนะเอา อะไรอ่ะ งงว่ะ รถเขากระโดดได้ทุกคน คืออะไร โอ้โห อุตส่าห์ขึ้นที่2มาได้โดนช้อนเฉย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าด่านต่อไปเราจะได้แข่งหรือเปล่า เฮ้ยตอนนี้เราทำเวลาดีเราอยู่ที่2ครับตอนนี้โอ้โหน่าจะเป็นด่านสุดท้ายมั้งครับที่เราเข้ามาเพราะว่าเขาจะแข่งไปแล้วด่านหนึ่งแต่เมื่อกี้มันแรงจัดเลยว่ะไอ้เฟอร์รารี่อ่ะ ไปแล้วทุกคน ผมว่าผมโดนเฟอร์รารี่สวนได้เลยรถเรานะครับได้ออกโค้งเร็วครับไปแล้วฮะ แค่นั้นเดี๋ยวก็แหงอีกหรอก คนอีก แหมขับรถแบบไม่เกรงใจใครจริงๆ ไม่สนใครด้วย ที่2เว้ย มันเปิดไฟสูงนะเกมนี้น่าจะเปิดไฟสูงด้วยเนาะ ผมว่าถ้าเกมนี้เปิดไมค์ได้เนี่ยด่ากันยับเลย <laughs> ดีแล้วมันไม่มีแชทกับเปิดไมค์ได้ งั้นพิมพ์ด่ากันยับแน่นอนฮะขับรถเบียดกัน โอ้ ฮุนไดว่าไงที่อยู่ เฮ้ยโทษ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  เฮ้ยตั้งใจจะชน ขวางทางลายเบรกอะ แหมบังลายมิดเลยจะเข้า ต้องเบรกแต่ให้เขาเข้าไม่งั้นเราชนรถคันข้างหน้านะครับเมื่อกี้ แต่ว่ามาจัดเลยว่าเล่นออนไลน์เนี่ย ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรมันรอห้องนานนะฮะ ไปเว้ย อยู่ที่2 <laughs> อย่างน้อยสูสีฮุนไดเหรอ <laughs> คันหน้าเมตาปล่อยมันไปนะฮะ ไอ้คันสุดท้ายที่ตกลงมาข้างล่างนั้นก็เมตาในคันนึง มันขับรถไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยน่าจะชนผมชนเรียบร้อยครับ โอ้เสียหลักเลย แหม ไปไกลเลยทีนี้ โดนทิ้งหายเลยเห็นแต่ตูด คันหน้าด้วยคันไหนวะ โอ้โห เกือบดี เกือบจะดีหรือคันนี้มันเหมาะกับด่าน circuit ฮะทุกคนเพราะว่ารถเราออกโค้งไวนะครับ อาจจะ เล่นด่านทางไกลอย่างนี้ก็คือถ้าเขาไม่พลาดเลยก็คือเขานำไปเลยครับ โอ้โห ไปแล้วเว้ย ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยดูมันแบบ ขอให้พลาดหน่อยเถอะ จะได้เห็นขอให้พลาดหน่อยเห็นหลังก็ยังดี แม่ไม่น่าไปเสียหลักชนคันนั้นเลย อันนี้มันร้อยร้อยร้อยเนาะก็คือรถมันเลยสไลด์นะครับ ก็เลยเราเสียหลักตรงนั้นไป ลองปรับตัว acceleration ดูนะ ตรงที่ผมพาปรับร้อยร้อยแล้วก็65นะลองปรับตรงนั้นดูนะครับให้เหลือสัก80กับ80ก็ได้นะครับรถจะได้ไม่ดิฟเกินไปนะครับ นี่มัน4ล้อเนาะ โอ้ดีนะเบรกอยู่ ให้ยาที่3อีกอะ ออนไลน์ก็ยากงี้นะฮะเล่นกับคนอื่นครับ ทำใจนะครับ เหมือน ยศขีดไปเจอกับยศหัวกะโหลก ยศ <laughs> หัวกะโหลกไปเจอกับยศในพัน ฮะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคันหน้าผมจะขอสุ่มใหม่ ขอให้ได้ดวงดีๆแล้วกันนะครับ จะได้หารถแรงๆมาแจกเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ทำคลิปให้ดูนะครับผม สวัสดีครับ